ก็ต้องกราบสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับผมในส่วนคลิปวิดีโอนี้ก็ตามปกคลิปเลยนะครับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่จะมาสอนรับผลึกคริสตัลฟรีๆท่าทางฟรีๆนะครับผมบอกเลยว่าได้รับฟรีๆถาวรแน่นอนนะครับใครที่อยากได้ก็อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยนะครับเดี๋ยวจะไม่เข้าใจในส่วนกิจกรรมว่ารับยังไงเซิร์ฟไหนนะครับเป็นกิจกรรมอะไรนั่นเองนะครับผมมาก่อนอื่นเลยเนี่ยพี่ขอไปอัปเดตในส่วนกิจกรรมนะครับผม top up กันก่อนนะครับที่อัปเดต เข้ามานะครับผมเมื่อเที่ยงคืนที่ผ่านมานะครับก็จะเป็นกิจกรรมอันไหนเอ่ยเดี๋ยวพี่ดูก่อนนะ top up นะครับเป็น top up ice wall เดี๋ยวต้องเอ้ยนี่ไงโอ้โหเลื่อนผ่านได้ไงวะเนี่ย นี่ไงนะครับก็คือเป็น top up 299นะครับแล้วก็99เพชรนั่นเองนะครับเติมครบรับในส่วนกล่องศพไปเลยนะครับนี่เป็นกล่องศพแบบนี้เลยสวยๆเลยนะครับแล้วก็จะมี ice wall นะครับสีส้มแบบนี้นี่เป็นไงสวยปะโคตรเท่นะครับเวลาถือประมาณนี้สำหรับ skin ระเบิดนะครับโคตรเข้ากล้ามทองเลยนะครับนี่ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ skin ระเบิดนะครับนี่299เท่านั้นนะครับเติมครบรับฟรีไปเลยนะครับในส่วนนี้กิจกรรมนี้มีถึงวันที่เท่าไหร่เอ่ยเดี๋ยวพี่ลืมดูนะครับกิจกรรมนี้มีถึงวันที่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวพี่เลื่อนดูก่อนมันมีถึงวันที่เท่าไหร่เอ่ยถึงวันที่22นะครับมา2วันเท่านั้นนะครับย้ำว่ามา2วันเท่านั้นช้าหมดอดได้นะครับผมรีบๆเก็บเพชรมาจัดกันเลยนะครับหรือว่าใครอยากได้ส่วนลดแบบพิเศษเนี่ยพี่แนะนำเลยนะครับเว็บเติมเกม .com นะเพราะว่าเขามีโบนัสนะครับเติมผ่านShopee Pay เติมผ่านบัตร Garena นะครับบัตร Garena เซเว่นนะครับผมบัตรเชล Garena Shell นะครับผมก็คือจะมีในส่วนนะครับโปรโมชั่นนะครับโบนัสนั่นเองนะครับบอกเลยว่าโคตรคุ้มจัดๆเลยนะครับในส่วนนี้เนาะทีนี้มีกิจกรรมอะไรเข้ามาใหม่หรือเปล่าเดี๋ยวพี่พามาดูนะครับว่ามีอะไรอัปเดตก็มาใหม่หรือเปล่าก็ไม่น่าจะมีนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยก็จะเป็นตู้สุ่ม8ทีนะครับสำหรับ skin ปืนนะครับ MP5 นะครับอัปเกรดนั่นเองนะครับใครที่ถึงเลเวลไหนแล้วอัพถึงเลเวลไหนสุ่มหมดกี่เพชรคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยนะเพื่อจะเป็นแนวทางกับคนที่ยังไม่ได้สุ่มนั่นเองนะครับเขาจะได้แบบยังไงเตรียมเพชรนั่นเองนะครับผมเนาะทีเนี้ย เดี๋ยวพี่พามาดูในส่วนตั๋ว EVO นะครับว่าตอนนี้เนี่ยหายบั๊กหรือยังเอ่ยนะครับสำหรับบางคนถามพี่เยอะเลยนะครับว่าพี่มันหายบั๊กยังนะครับผมสำหรับตั๋ว EVO นะครับที่จำกัดเวลานะครับหมด เวลาเนี่ยวันที่30เดือน6นะครับก็อีกนานอยู่แต่ว่ายังไงอะของฟรีมันชอบบั๊กนะครับผมแล้วส่วนของเสียตังค์เนี่ยไม่บั๊กสักอันนะครับผม <laughs> งงเลยครับโอเคนะครับเวลาเรากดใช้เรากดใช้ไปเลยนะครับมาดูซิว่าจะหายบั๊กหรือยังนะครับผม เห็นไหมเรียบร้อยถ้าขึ้นมาเลข0แบบนี้นะก็คือจะยังไม่หายบั๊กนั่นเองนะตอนนี้ยังบั๊กอยู่เห็นปะ พี่ก็ส่งเรื่องไปแล้วนะส่งเรื่อง ผ่านฝ่ายบริการลูกค้า Free Fire ไปแล้วนะครับตอนนี้ก็คือยังไม่แก้เลยนะครับผมไหนปะ นะครับพี่ก็ยังงงเหมือนกันแต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็รอต่อไปนะครับเดี๋ยวก็จะน่าจะได้เองแหละนะครับผมก็ประมาณนี้ส่วนกิจกรรมวันที่23เนี่ยก็จะมีทางด้านของกิจกรรมนะครับผมรับ ผึกชิตตันฟรีๆนะครับยกเซิร์ฟเลยนะครับวันที่23นะที่จะถึงนี้นะครับอีกเท่าไหร่วันนี้เท่าไหร่ละวันนี้วันที่20อีก3วันเท่านั้นนะครับอีก3วันเท่านั้นนะครับแล้วพี่ขอบอกเลยว่า ในส่วนวันที่23เนี่ยอาจจะมีกิจกรรมอื่นเข้ามาด้วยนะครับนะเพราะว่า เจมส่งของให้พี่รีวิวนี่บอกเลยว่าของเยอะมากนะครับมีทั้งไอวอลนะครับที่เข้ามาเป็น top up แล้วก็จะมีทางด้านของท่าทางเปิดตัวนะครับนี่เป็นรถแมคลาเรนนั่นเองนะครับนี่อย่างเท่นะครับเป็นไงเท่ปะตอนนี้กลับมาแล้วนะครับผมใครที่พลาดไปสำหรับรอบแรกนะครับผมแล้วก็จะมีดาบคาตานะนะครับ AA นะครับหรือมวยปั้มนั่นเองนะครับโอ้โหมาแน่นอนนะสำหรับกิจกรรมมวยปั้มนะครับนี่นะครับ นะครับนี่นะครับแล้วก็จะมีชุด OVP ผู้ชายนั่นเองนะครับนี่ชุดนี้เลยนะครับหล่อเท่เท่จัดๆนะครับผมบอกเลยว่า ใครอยากได้เนี่ยห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับผมหลายคนก็บอกว่าหัวเหมือนพี่เนมนะครับแล้วก็เสื้อเนี่ยเหมือนพี่ปิมนะครับผม <laughs> โคตรเท่ดูเอฟเฟกต์เดี๋ยวโอ้ยโคตรเท่เลยนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของชุดเก่านะครับเป็นเซต นะครับบุรุษปริศนานั่นเองนะครับนี่ก็จะกลับมาเหมือนกันนะครับนี่เป็นไงเท่วะชุดเก่าแต่กลับมาใหม่นะครับผม โอเคก็ประมาณนี้แหละสำหรับของใหม่แล้วก็ของเก่าที่จะกลับมานะครับในอาทิตย์นี้นั่นเองนะครับรอกันได้เลยมาแน่นอนเย็นนี้อาจจะมีอะไรมาก็ต้องรอเจมอัปเดตนั่นเองนะครับทีนี้มาเดี๋ยวพี่จะขอ วาร์ปไปเซิร์ฟไหนดีก่อนไปเซิร์ฟสิงคโปร์ก่อนละกันนะครับผมสำหรับกิจกรรมรามาดอนนะครับรามาดอนเนี่ยก็คือมีหลายเซิร์ฟมากนะครับไม่ว่าจะเป็น เซิร์ฟนะครับอินโดเซิร์ฟอะไรล่ะ ถ้าพี่จำไม่ผิดเซิร์ฟรัสเซียปะเซิร์ฟ อะไรอ่ะโอ้เยอะมากนะครับแล้วก็มีเซิร์ฟสิงคโปร์ด้วยนะครับสิงคโปร์อินโดนะครับเยอะแยะมากมายสำหรับ กิจกรรมนี้นะครับทีนี้กิจกรรมนี้มันเล่นยังไงก็มันจะเป็นแบบนี้นะครับอยู่มุมขวามือเห็นไหมข้างบนกดเข้าไปปุ๊บมันจะเป็นแบบนี้ครับผมมันจะมีรางวัล login นะครับ login reward นะครับแล้วก็จะมีภารกิจให้เก็บโทเค็นนะครับมี ในส่วนของแลกรางวัลนะครับร้านค้าทั่วไปแล้วก็ร้านค้าพรีเมียมนะครับร้านค้าพรีเมียมก็จะมี skin ปืนถาวรนะครับนี่ skin ปืน AK47 นะครับค่า stat ก็คือมีนิดเดียวนะครับผมก็คือ damage +1ระยะ+1นะครับแล้วก็ความเร็วเคลื่อนที่-1นั่นเองนะครับค่า stat ก็ถือว่าไม่เท่าไหร่นะเพราะว่าเป็นของฟรีนั่นเองนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับก็คือให้เก็บโทเค็นมาแลกนั่นเองนะครับไม่ง่ายเลยนะครับง่ายๆเลยสำหรับกิจกรรมนี้นะครับแล้วก็จะมีท่าทางฟรีด้วยนะวันที่ 23 นะครับเมษายนนะครับท่าทางฟรีๆนะครับในส่วนนี้ก็จะเป็นอะไรเอ่ยอ๋อเดี๋ยวพี่จะพามาดูปฏิทินกันดีกว่านะครับสำหรับปฏิทินของฟรีเนาะว่า มีอะไรกันบ้างจะได้เข้าใจง่ายๆนะครับผมนะปฏิทินของฟรีอยู่ไหนเอ่ย นี่ไงนะครับก็คือกิจกรรมเขาเนี่ยเริ่มตั้งแต่วันที่ 16 ที่ผ่านมาแล้วนะครับก็จะมี skin ปืนถาวรนะครับผมมีตั๋ว EVO มีท่าทางสวัสดีนะครับถาวรนะครับแล้วก็วันที่เท่าไหร่เนี่ยนะครับ มีผึกชิตันถาวรเอ้ยถาวรมันมีเช่าด้วยเหรอวะ แล้วก็มีผึกชิตันฟรีๆด้วยนะครับนี่เห็นปะนะมี skin ระเบิดมีชุดผู้ชายนะครับผมมีหนวดโอ้โหมีกระทะถาวรนะครับโอ้โหของฟรีเยอะจัดๆนะครับสำหรับเซิร์ฟสิงคโปร์นั่นเองนะครับประมาณนี้เลยนะครับสำหรับวิธีเล่นก็ตามที่พี่บอกเลยกดเข้าไปในกิจกรรมปั๊บมันก็จะมีอันนี้คือ Booyah รวมนะครับรวมทั้งเซิร์ฟของเซิร์ฟสิงคโปร์นั่นเองนะครับผมนะก็จะสะสมให้ครบ300เพื่อจะรับของฟรีตามรูปเลยนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของอื่นๆอีกแยะมากมายนะครับทีนี้ เดี๋ยวพี่จะพาข้ามไปอีกเซิร์ฟหนึ่งเป็นเซิร์ฟอินโดนั่นเองนะครับเซิร์ฟอินโดก็มีของแจกเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดตัวนี้ชุดย้อมแมวนะครับผมนะ ชุดย้อมแมวนะครับเอามาแจกนะครับก็มีท่าทางบัตรเป็นชื่อนะครับมีตั๋ว EVO นะครับเยอะแยะเต็มไปหมดกิจกรรมนี้เล่นง่ายๆครับผมก็คือกดเข้าไปปั๊บมันจะให้ใส่ UID นะครับผมเชิญเพื่อนนะครับน่าจะเชิญเพื่อนเลเวล5เลเวล7เลเวล10หรือเลเวล15ประมาณนี้หรือว่าเชิญเพื่อนแบบว่าที่ไม่ได้เล่นแล้วหรือว่าอะไรประมาณนี้นะครับผมให้ครบเลเวลเพื่อจะรับชุดนั่นเองนะครับผมประมาณนี้แล้วก็ถ้าเราเชิญแล้วเนี่ยมันจะปลดล็อกอันข้างล่างเห็นไหมตอนนี้อันข้างล่างหรืออันข้างบนวะที่ยังกดไม่ได้นะเห็นไหมที่ยังกดไม่ได้นะครับเนี่ยมันจะมีรางวัลอีกอันนึงอ่ะนะครับเป็นท่าทางตัวนี้นะครับผมก็จะประมาณนี้แหละนะครับถ้าพี่เดานะน่าจะเดาถูกนะแล้วก็สำหรับกิจกรรมนี้ก็รอเข้าเซิร์ฟไทยแน่นอนนะครับแล้วก็ที่น้องๆถามมาหลายคนว่าพี่รู้ได้ไงว่าโหมดซอมบี้จะมาวันไหนนะครับนี่พี่ดูจากเซิร์ฟอินโดเลยเห็นไหมเขาบอกวันที่ 26 นะครับเมษายนเห็นไหมเนี่ยเป็น ยังไงอ่ะเป็นโหมดซอมบี้แบบใหม่นะครับรอกันได้เลยนะครับเซิร์ฟไทยก็ไม่แน่เหมือนกันที่จะมานะครับแล้วก็จะมี ice wall ฟรีด้วยโอ้โหเยอะแยะเต็มไปหมดเลยสำหรับของฟรีนะครับก็จะประมาณนี้แหละนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับคลิปวิดีโอแรกตัวไปก่อนนะครับผมกลับว่าสวัสดีครับ